ดี๋ยวมาดูคำแนะนำจากปภ.กันหน่อย
ค่ะ
ในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนในช่วงนี้โดยเฉพาะช่วงน้ำท่วม
อืม
น้ำท่วมขัง
อา
หลายๆคนหนีเวลา ขี่รถเนี่ยเขาจะชอบขี่เร็วละหนึ่งนะคะ เร็วมากแล้วก็เกิดเรื่องของพอน้ำมันระดับสูงเนี่ยอาจจะทำให้เกิดเรื่องของรถดับได้
อา ใช่ค่ะ อา มาดูกันค่ะ
นะคะ มาไปดูกันนะคะ โดยการขับรถนะคะผ่านเส้นทางที่มีความเสี่ยงโดยเฉพาะในช่วงของน้ำท่วมแบบนี้นะคะ ฝนตกแบบนี้อาจจะทำให้รถยนต์ของเราและเครื่องยนต์เนี่ยเกิดความเสียหายได้ ดังนั้นควรเรียนรู้นะคะ วิธีการขับรถผ่านเส้นทางน้ำท่วมอย่างปลอดภัย จะช่วยให้การเกิดอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยลดลงนะคะ แล้วก็การขับขี่นี้ปลอดภัยเพิ่มขึ้นอีกด้วยโดยขั้นตอนนะคะวิธีการเนี่ยทำยังไงกันบ้างไปดูวิธีการที่หนึ่งนะคะ ก็คือการปิดแอร์หลายๆคนเนี่ยอาจจะงงอ้าวทำไมขับรถต้องปิดแอร์
อืม ต้องปิดแอร์ มันเกี่ยวอะไรกัน
เออมันเกี่ยวอะไรกันเนาะ
ค่ะ
ตรงนี้มันเกี่ยวนะคะ เพราะว่าการปิดแอร์เนี่ยจะช่วยในการป้องกันพัดลมพัดเข้าห้องเครื่องนะคะพัดน้ำเข้าห้องเครื่อง
อืม ค่ะ
ทำให้เครื่องเนี่ยดับนะคะเครื่องยนต์เนี่ยดับรวมถึงการพัดเอาเศษวัสดุเข้าไปติดในมอเตอร์พัดลมหรือใบพัดต่างๆทำให้การระบายความร้อนของเครื่องยนต์เนี่ยขัดข้องหรือว่าลดลงนั่นเอง อันนี้คือเหตุผลที่ต้องปิดแอร์นะคะ
อืม ค่ะ
ต่อมาข้อสองคือการใช้ความเร็วที่ต่ำค่ะ เพื่อป้องกันคลื่นน้ำที่อาจจะพัดเข้าห้องเครื่องทำให้เครื่องยนต์ดับได้เนี่ยที่พูดไปว่าหืลายๆคนชอบขับเร็ว
อ ม
พอขับเร็วระดับน้ำสูงปุ๊บมันอาจจะเข้าได้
อันนี้กระทบรถเรา แต่อีกอย่างหนึ่งถ้าขับรถเร็วน้องแบมรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นถ้าเป็นรถคันใหญ่ๆ
ยังไงคะพี่มิ่ง
พี่เห็นคลิปเมื่อสัปดาห์ก่อน เป็นคลื่นยักษ์เลยค่ะ
อืม อ่า
ยิ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นร้านค้าชุมชนอะไร แล้วมีระดับน้ำเอาประมาณสักเข่าอะ
ถูกต้อง
แต่ถ้าคุณเป็นรถใหญ่มากๆ
อืม
แล้วมาด้วยความเร็วที่แบบเร็วอะจริงๆมันต้องช้าใช่ไหม
เร็วอ่ะอืม
อย่างที่น้องแบมบอก
ใช่ค่ะ
แล้วรถคุณมันคันใหญ่มาก แล้วก็คลื่นที่เกิดจากรถที่พุ่งไปอะ มันทำให้กระทบบ้านเรือนที่อยู่แถวนั้น อันนี้ก็เป็นดราม่ากันหลายรอบนะ
ใช่ค่ะ คือรถเราปลอดภัยนะ คนที่รถคันใหญ่เนี่ยปลอดภัย แต่ว่าบริเวณรอบข้างอาจจะไม่ปลอดภัย
อา ใช่ค่ะ
ไปดูส่วนที่สาม ข้อที่สามกันค่ะ คือการไม่เร่งเครื่องยนต์เพราะอาจจะทำให้ความร้อนนี่สูงขึ้น
อืม ค่ะ
ใบพัดทำงานหนัก แล้วน้ำเข้าเครื่องยนต์มากขึ้นอีกด้วย
อา
อาจจะส่งผลให้เครื่องยนต์นี้ดับได้นะคะต่อมาคือการใช้เกียร์ต่ำค่ะ
ค่ะ
รถยนต์ที่เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ให้ใช้เกียร์หนึ่งหรือว่าเกียร์สอง พยายามเลี้ยงคลัตช์นะคะ แล้วก็เร่งเครื่องยนต์ให้รอบเครื่องสูงกว่าปกติเล็กน้อยแต่ถ้าใครเป็นรถแบบออโต้นะคะ
อืม
หรือว่าเกียร์อัตโนมัติเนี่ยให้ใช้เกียร์นะคะ แล้วก็รักษารอบเครื่องยนต์ให้คงที่นั่นเอง ตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของเอ่อรักษาของเครื่องยนต์ได้ด้วยนะคะ ต่อมาคือการลดการใช้เบรกค่ะ โดยใช้ความเฉื่อยของเครื่องยนต์นะคะ ช่วยชะลอความเร็วและเว้นระยะห่างจากรถคันหน้าให้มากกว่าปกติ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุในกรณีที่รถคันหน้าเกิดขัดข้องหรือว่าหยุดกระทันหันนะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่หกค่ะ คือการตรวจสอบรถหลังขับขี่ผ่านน้ำท่วม โดยเริ่มจากการตรวจเครื่องยนต์เลยค่ะ หากมีอาการผิดปกติ
อืม
ก็ให้เข้าเอาไปเช็คเลย เข้าอู่เข้าศูนย์เลยนะคะ ไปเช็คก่อนใช้งาน
ค่ะ
เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็น
ใช่ค่ะ
หก วิธีจากทางปภออกมาแนะนำนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ แล้วก็นอกจากเรื่องของการขับรถแล้ว เวลาเราขับขี่รถจักรยานยนต์
อืม
นี่รถยนต์ใช่ไหมรถจักรยานยนต์ก็ต้องระวัง
อันนี้รถยนต์
เพราะว่าข่าวเมื่อน่าจะช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
ถูกต้อง อืม
ที่ว่ารถจักรยานยนต์ไปอิงกับ barrier
อะฮะค่ะ
ใครจะไปรู้ว่า barrier ตรงบริเวณก่อสร้างถนนหรืออะไรก็แล้วแต่ มันมีสายไฟพาดอยู่บน barrier แล้วก็เกิดไฟดูดคนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์คันนั้น
นั่นสิ อืม โอ้
เสียชีวิตเลยนะคะ
คาที่เลย
แล้วก็คนที่เห็นเหตุการณ์ก็ไม่สามารถเข้าไปไม่กล้าที่จะเข้าไปช่วยเพราะว่า
อืม
น้ำทั้งเรื่องของน้ำเรื่องของไฟที่ดูด
นี่แหละ
คือภาพข่าวถ้าคุณผู้ชมไปค้นก็จะเห็นเรื่องของเหตุสลดนี้ที่เกิดขึ้น
ใช่
ก็เฝ้าระวังด้วย
พอพอมันพอมันเป็นน้ำเนาะพี่มี่เนาะคือมันมาอันตรายทั้งสายไฟต่างๆมันมา
อืม
แล้วคือกระแสไฟมันสามารถส่งผ่านน้ำได้เลย
ถูกต้อง
อันนี้คืออันตรายมากๆ ดังนั้นต้องระวังให้ได้มากที่สุด
ค่ะ ก็ฝากด้วยเดินทางไปที่จุดไหน
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งเสาไฟที่เราแบบอาจจะเอามือไปแบบจับสัมผัสอ่า
พิงๆหน่อย อ่า
เพราะว่ากลัวล้มกลัวอะไรอย่างนี้ อันนี้ต้องเฝ้าระวังด้วยนะคะ
ใช่ค่ะต้องระวัง ค่ะ